นี่นะครับ ดูครับดู นี่นะครับ โอ้โหน้ำ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับว่าดกคลิปไม่ดกเนาะ กิ่งเดียวนะครับเนี่ยกิ่งเดียวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 16 ลูก มันเลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดกไม่ดกต้องดูแบบนี้นะเนี่ย จากกิ่งก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ พอขึ้นช่อดอกจะเป็นอย่างนี้นะครับพอติดลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลืมมีด สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่สวน WasanNoy นะครับวันนี้จะพามาดูมะนาวนะครับมีทั้งแป้นพิจิตรแป้นลำไพมะนาวไร้เม็ดนะครับตอนนี้กำลังออกลูกกันเยอะเลยทีเดียวนะครับช่วงหน้าฝนนะครับเราจะพาไปดูว่า เยอะไม่เยอะขนาดไหนนะครับดกไม่ดกขนาดไหนเราไปติดตามกันเลยครับ นี่นะครับตอนที่เห็นนี่ก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับเป็นการปลูกในวงท่อนะครับ วงท่อตัวนี้เป็นวงที่ ก้นนะครับจะเป็นฝาปิดเนาะ ขนาดวงท่อก็อยู่ประมาณ 80 เซนนะครับ80 เซนแล้วก็ข้างในก็จะเป็นดินปลูกนะครับตรงนี้เป็นการตอนกิ่งเนาะมาดูกันเลยนะครับลูกมะนาวนะครับมะนาวปลอดสารเคมี 100% นะครับมั่นใจได้เลยว่า ของจากที่นี่จะเป็นของออร์แกนิกแท้นะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ดูจากตรงนี้เนาะก็จะมีเพี้ยให้เห็นเป็นร่องรอยนะตอนนี้ก็รักษาหายไปแล้วนะครับ เคยถ่ายรูปแคนเกอร์ไปแล้วนะครับตอนนั้นเนาะ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญ10เนาะใหญ่มากเลยนะครับนี่ นะครับก็สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะครับ นี่ นะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยครับมีทั้งแบบ ไร้เม็ดด้วยแล้วก็มีเม็ดด้วยนะเป็นแบบปะปนกันไปนะครับ ก็นี่เลยนะครับที่สวนผมตอนนี้มีมะนาวอยู่ประมาณ เกือบ300กว่าต้นนะครับก็วงท่อแบบนี้เลยนะทั้งสวนเลยนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลผลิตเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้ากันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับ ก็มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับคะเขากันไปนะครับคะไซส์คะสายพันธุ์นะครับ นอกจากจะมีแป้นพิจิตรแป้นลำไพแล้วมีมะนาวไร้เม็ดแล้วนะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหม แบบนี้งามๆเลยนะครับ ความ ลูกขนาดลูกก็น่าจะลูกปิงปองได้นะครับใหญ่กว่าลูกปิงปอง นะครับไซส์แบบนี้เลย เนาะปลอดสารเคมี 100% แน่นอนนะครับ อาจจะพามาดู ฝั่งนี้นะครับ บางส่วนที่เก็บไปแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็ ต้นหนึ่ง บางต้นนี่ดกจนแบบ กิ่งตอนนะครับกิ่งเขาหักล้มเอ็นลงเลยนะครับ ช่วงพายุเนี่ยแบบนอนราบไปกับพื้นเลยนะครับเขาดกมาก นี่นะครับก็จะมีเกือบทุกต้นเลยนะครับ ต้นละ10ลูก5ลูกบ้างเนาะ นี่ต้นนี้เขากำลัง ดก นี่นะครับ ก็มี ตัวนี้ลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมครับเนี่ย เท่าไข่เป็ดไข่ไก่เลยนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่สุกเนาะก็จะมีบางส่วนที่สุกแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่มะนาวนะครับเนี่ย กี่ลูกแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะ เป็น10ลูกเลยนะครับ กิ่งเดียวนะครับเนี่ยจนแอ่นอย่างนี้เลยนะครับ เป็น10ลูกเลยนะครับแต่ว่าเขายัง ตัวนี้เขายังเก็บไม่ได้เนาะเขากำลังเพิ่งโต นะครับแต่ดกมากนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับบางคนสงสัยว่าเอ๊ะที่นี่ใช้สารเคมีนะครับป้องกันเพี้ยยังไงนะครับ ก็บอกว่าใช้ขี้เถ้าไฟนะครับต้องเปิดเผยเคล็ดลับกันตรงนี้เลยนะครับก็มีขี้เถ้าไฟนะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนดินตรงนี้นะครับก็เป็นดินปลูกนะครับก็มาจากขี้วัวเกิดจากการหมักของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขี้วัวนะครับแล้วก็พวกเศษวัชพืชเนาะเอามาทำเป็นดินปลูกนะครับหมักไป3 เดือนก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามาจากคอกวัวแล้วเราจะมาใช้งานได้เลยเนาะ หมักไป3 เดือนก่อนนะครับส่วนพวกแคงเกอร์นะครับที่เป็นแบบราดำๆแบบนี้อยู่ใต้ใบอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้พวก ปูนขาวนะครับ ผสมน้ำฉีดนะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้เขาก็เคยเป็นแคนเกอร์มาก่อน นะครับ ผลที่เขายังติดอยู่ ลูกก็น่าจะเป็นลูกเท่าปิงปองเลย นะครับ ขนาดเท่าปิงปองยังอยู่ได้นะครับ ยังอยู่ได้ ก็ยังไม่ตายก็ยัง ออกช่อออกดอกออกยอดใหม่นะครับ ดินข้างในมันยุบแบบนี้นะครับ ดินตรงนี้เขาจะยุบลง เราก็จะเติมดินปลูกเข้าไปใหม่นะครับ เติมทุกปีทุกปีนะครับ ตรงนี้เขาก็เคยเจอโรคมานะครับ ก็ยังอยู่ได้ นะครับ ผลก็ยัง ติดนะครับ ตอนนี้กำลังแตกใบอ่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะตายไปเนาะก็ยังปกติ นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ส่วนนี้เขาก็ ลูกใหญ่เนาะ ใครที่ชื่นชอบในการทานส้มตำนะครับ ชอบทานยำนะ หรือว่า ชอบทานน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ย้ำเลยว่าที่นี่ปลอดสารเคมี 100% นะครับ นี่ นะครับ ดูตัวนี้นะครับ กิ่งเขาโน้มลงเลย โน้มแบบนี้เลยนะครับ ดกมากนะครับ ดูดิ กิ่งหนึ่งประมาณ10ลูกได้นะครับ นี่ แบบเป็นช่อแบบนี้เลยนะครับ นี่ทุกคน โน้มลงดินแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ ว่าดกคลิปไม่ดกเนาะ กิ่งเดียวนะครับเนี่ยกิ่งเดียวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 16ลูก มันเลยเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ดกไม่ดกต้องดูแบบนี้นะเนี่ย จากกิ่งก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ พอขึ้นช่อดอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอติดลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการเลือกมะนาวที่สวน WasanNoy นะครับ ว่าหลายคนก็จะ ไปเจอมะนาวต้นหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ พยายามหามะนาวที่จะใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ก็คือว่าบีบนะครับ บีบออกแล้วมีน้ำนะครับ วิธีการเลือกเลยนะครับนี่นะครับ หลายคนก็จะรู้แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็นี่เลยแบบใสๆแบบนี้เนาะ ผิวใสมันเงานะครับ แล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะเรียบเนาะนี่คือมะนาวที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ บีบปั๊บนะครับ มีน้ำแน่นอนนะครับ แต่เทคนิคผมนะครับ จะตัด ตรงนี้นะครับ ตัดตรงขั้วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดตรงขั้วแบบนี้นะครับ ให้เขามีขั้วนิดนึงเนาะเพื่อเขาจะคงสภาพได้นานนะครับ แล้วก็ เก็บไว้ในที่ร่มประมาณสัก2วันถึง3วันนะครับรับรองว่าเขาจะทำให้เวลาเราบีบเนี่ย ง่ายขึ้นนิ่มขึ้นแล้วก็น้ำออกเยอะมากเลยนะครับส่วนมะนาวที่ยังไม่พร้อมใช้งานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็ปล่อยเขาก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาใสขึ้นนะครับผิวตึงขึ้นเรียบขึ้นเนาะ ย้ำนะครับห้ามบีบเนาะเนื่องจากว่ามะนาวเขาจะช้ำนะแล้วก็จะแคะแกน นะครับแคะแกนทำให้เสียผลผลิตตรงนี้ไปนะครับ วิธีการดูแค่นี้แหละครับเราก็รู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันดูนะครับว่า มะนาวนี้จะมีน้ำมากน้อยแค่ไหนเนาะเดี๋ยวมันจะปาดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ รับรองว่าหอมมากนะครับคุณนี่คือสดๆจากต้นนะครับเนี่ย ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้อยู่ในขั้วเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับดู นี่นะครับโอ้โหน้ำสดจากต้นจริงๆนะครับ นี่ใครที่สั่งสวน WasanNoy จะได้แบบนี้ไปเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นคะไซส์คะสายพันธุ์นะครับ มีทั้งไร้เม็ดและไม่ไร้เม็ดเนาะ นะครับแต่จะได้คุณภาพแบบนี้แน่นอน นะครับแต่คัดเลือกไปนอกจากจะสั่งแล้วนะครับก็ยังมีของแถมให้ด้วยนะครับ แถมให้ด้วยเนาะ นี่นะครับ
มือดำมากแม่ <laughs> ส่วนขั้นหนึ่ง
นี่นะครับดู ปัจจุบันนี้นะครับผมก็หาข้อมูลในเรื่องราคาของมะนาวนะครับ อยู่ที่เว็บตลาดไท ตอนนี้อยู่ที่4บาท50 ตังค์เป็นลูกเล็กนะครับลูกใหญ่อยู่ที่7บาทนะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีที่สวน WasanNoy นะครับก็จะเปิดแบ่งให้กับพี่น้องที่สนใจนะครับอยากได้มะนาวออร์แกนิกแท้ 100% ไปบริโภคนะครับเป็นคะไซส์นะครับคะสายพันธุ์นะครับผมจำหน่ายอยู่ที่50ลูกนะครับ50ลูก150 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชท ทางช่อง LINE ID หรือ Facebook มาได้นะครับพิมพ์คำว่า WasanNoy Channel Facebook ก็ได้นะครับสนใจมะนาวนะครับอยากไปบริโภคอยากอุดหนุนนะครับไปบริโภคเนื่องจากว่าเป็นผลไม้ออร์แกนิกนะครับเป็นมะนาวออร์แกนิกเนาะ ก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับ50ลูกนะครับในราคา150 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับเฉลี่ยตกลูกละ3บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้จ่ายเงินหน้าบ้านเลยนะครับท่านไม่ต้อง ออกไปซื้อเสียค่าเงินค่าน้ำมันออกไปซื้อข้างนอกเลยนะครับแค่ทักแชทมาประมาณ3วันส่งถึงหน้าบ้านเลย50ลูก150 บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับรีบทักรีบแชทเข้ามานะครับ WasanNoy ยินดีให้บริการนะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง WasanNoy นะครับ ผมจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนนะครับ หรือจะพามาเที่ยวสวนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผม WasanNoy ด้วยครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมทักเข้ามานะครับ บ๊ายบาย